สวัสดีครับ
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้ว
อยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
อยู่กับเพื่อนค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเพื่อนผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ อายุน่าจะแบบน่าจะแบบสิบเก้าป่ะครับเนี่ย
เฮ้ยเก่งจัง
พี่บอกว่าพี่เคยเป็นเสือมาก่อนน้อง
เหรอ เหรอเดี๋ยวนี้ใช่ไหมเราเสีย
อืมแต่นี้ตัดหางแล้วน้องพี่ตัดหางแล้ว
เสือเหมือนเรื่องของหลามากเลยพี่
อ่ะอ่ะอ่ะนะครับ
เสือเหมือนสีปากคอมากเลยพี่
อืมเก็บไว้เหรอครับเก็บไว้อย่างเงี้ยหนูมีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะ
หนูเป็นแฟนพี่ปะล่ะ
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันก็ไม่
ไม่เห็นจะมีใครตบนะ
โอ้ย ไม่ต้องตบหรอกพี่จ้างบริการให้แล้ว
อะ
เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
คนจังหวัดพะเยาค่ะ
พะเยาเหนือครับ
ใช่
โอ้ยอู้เหนือได้ไปเกาะ
เจ้าคนเหนือเจ้า
อู้เหนือได้เกาะไอ้ายปีเป็นคนเหนือด้วยกัน
พี่คนที่ไหนคนเหนือคือกัน คนเหนือคือกัน
ใช่ปีเป็นคนเหนือ พี่อูพี่อูนอะไรตั้งแต่
ไม่ขอ อะไรนะอะไรนะ
พี่อูอูนตั้งแต่เติร์เลย
อืมคนเหนือได้ตื่นเลยพี่กลับไปภาษาอีสานใช่ไหม
ดีมรถรถดีมอะ
ครับ เออนั่นแหละ
โอ้ อย่าขี่ดีมจังเลยครับ จริงนะ ถ้าพี่ใส่กลางหนูหนูหนูจะชอบบอกเลย
อ่ะอ่ะใส่กลางอ่ะใส่กลางอ่ะ หมดเบอร์ หลุดมากจริงปะเนี่ย
หนูเขินใช่ไหมทำไมถึงว่ามายิ้มหน่อยจังเขินนี่เอง เคยไหมชอบไหมชอบใช้ตลกไหม
ไม่ไม่ตลกค่ะเขินชอบผู้ชายตลกไหม
เออชอบใช้ตลกไหม
ชอบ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 
อ๋อ พี่เล่นมุกได้นะน้องโยนมุกมาให้พี่ได้นะพี่เล่นมุกได้ทุกคำเลย
พี่นั่นคิ้วเหรอ
อะไรอะไรครับ
นั่นคิ้วพี่เหรอ
ใช่ครับคิ้วพี่อื้อหืออิจฉาปะล่ะอิจฉาปะล่ะ
คิ้วหรือปิงอะพี่
โอ้ยรุ่นนี้เขาไม่เรียกปิงน้องรุ่นนี้เขาเรียกว่า หนอนบุ้งรู้จักป่ะหนอนบุ้ง
นอน
เนี่ยน้องมุลี่นะคือคืออะไรทรงแบบ
ผมเอ๊ะเลย
เออเดี๋ยวพี่ทำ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 หมดนี้แล้ว
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสามครับ พวกน้องก็ร้อย
เออ
ร้อยหกสิบเจ็ดป่ะ
คนไหน
ก็ประมาณทั้งสองคนอ่ะใช่ป่ะร้อยหกสิบเจ็ดป่ะ เท่าไหร่
พี่ทายทายคนนี้ก่อนนะ
คนนี้ อืมดูจาก โหงวเฮ้งน่าจะ ร้อย ร้อยหกหกหกสี่อะ
ไม่
เท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
แล้วคนนี้อ่ะเดี๋ยวคนคน
ร้อยหกสิบเอ็ด
ร้อยหกสิบเอ็ด จริงไหมเนี่ย ทำไมมัน
หกเจ็ด
หกเจ็ด
สี่ เออสี่มั้ง
รู้งี้รู้งี้น่าตอบคนนี้ก่อนเนาะ ไม่งั้นถูกแหละ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ผู้ชายเหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงคุยผู้ชายแถวๆมอเงี้ยไม่มีคุยแล้วครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
จริงเหรอครับ
ครับครับ
แล้วสเปคมีมีสเปคไหมครับสเปคที่ชอบ
แก่ปะ
แกออกกี่ปีครับ
คนแก่ กี่ปีคะ
ถ้าจะประมาณสักหกสิบก็พอเหมาะอยู่พี่
อืมเขาเรียกว่าชราครับอันนั้นอะไม่ใช่แก่ อืม แล้วชอบคนประมาณอายุยี่สิบสามยี่สิบสี่ไหมครับ
อุ้ย ไปเพื่อเลย
นี่เหรอครับเพื่อนเนี่ย
อืม
โอ้เพื่อนดีโม พี่ตอนนี้พี่กำลังยี่สิบสามยี่สิบสี่เลยนะ
ก็บอกเลยเพื่อนชอบอายุมานี้
พี่มีธุรกิจส่วนตัวนะครับเดี๋ยว
ขายตัว
ไม่ใช่ครับ
เปลี่ยนหลอดไฟ
ไม่ติดไฟงานศพครับ
หัวละไอ้ก็ติดไฟงานตบมองหน้าของเปลี่ยนหลอดไฟกับนิ้วกัดนะ
ไม่เห็นติ
อยู่อะไรกัน
ไหนต้องพูดเหนือได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดอีสานนะ
พูดไป
ให้ดีอย่างอยู่
นั่งเล่น
ก็ไป
กับเพื่อน
คือจะอันนี้
เหี้ยอะไรอะสวยอย่าง
คืออย่างตัวอย่าง คืออย่างตัวอย่าง
สวยอย่าง
ตัวอย่างก็ตัวพี่เนี่ยนะ
ตัวเนี้ยอย่าง อย่างนะฮักไป
อ๋อตัวเฮ็ดอีหยังเนี่ยบอก
Yeah
อ๋อกินน้ำก่อนนะ
อ๋อ
โทษโทษโทษ โทษ
ตลก
อันนี้จริงไม่ได้ตลก